บ้านไม้ยกพื้นสูงกลางสวนผลไม้ของยายอ่อนยังคงตั้งอยู่หลังจากเจ้าของเสียชีวิตไปได้สามปีแม้ไม้บางแผ่น จะผุเสาใต้ถุนจะเต็มไปด้วยคราบตะไคร่และหยากไย่แต่แม่ของแป้งก็ยังยืนยันจะไม่รื้อถอนเธอพูดเสมอว่าบ้านหลังนี้ยังมีลมหายใจของแม่อยู่ แป้งอายุสิบสามปีเป็นเด็กที่ใสช่างสังเกต และมักจดจำคำพูดของผู้ใหญ่ได้แม้จะไม่เข้าใจทั้งหมดทุกครั้งที่เธอเดินเล่นอยู่บริเวณใต้ถุนบ้านสายตาก็มักจะเหลือบไปยังประตูไม้เก่าที่อยู่ในมุมอับสุด ประตูห้องเก็บของใต้ถุนบ้าน ห้ามเข้าเด็ดขาดนะลูกแม่ย้ำทุกครั้งด้วยน้ำเสียงเข้ม ของข้างในมันเก่าบางอย่างก็คงเดี๋ยวจะบาดเอา คำว่าของเก่านั่นเองที่ยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเด็กสาว เย็นวันหนึ่งแป้งเดินเล่นตามลำพังขณะฝน เพิ่งหยุดตกกลิ่นดินเปียกๆลอยแต่จมูกฟ้าอึมครึมและเงียบราวกับสวนผลไม้รอบบ้านทั้งแปลงกำลังกลั้นหายใจ เสียงดังกรอบแกรบเหมือนไม้ฝืดจากแรงลม ทำให้แป้งหันไปมองประตูห้องเก็บของที่ควรจะล็อกไว้แน่นปรากฏว่าบานประตูกำลังแง้มอยู่ครึ่งหนึ่ง เธอเดินเข้าไปช้าๆกลั้นลมหายใจราวกับกลัวว่าประตูจะได้ยินเสียงฝีเท้า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นประตูไม้เก่าหลุดจากบานพับข้างหนึ่งมีร่องรอยสนิมกัดกร่อนเหมือนไม่ได้เปิดมาหลายสิบปีกลิ่นอับชื้นลอยมาจากภายใน แม้จะลังเลอยู่ครู่แต่อะไรบางอย่างผลักดันให้แป้งก้าวเข้าไป ห้องนั้นมืดและเงียบมีฝุ่นคลุ้งในอากาศแป้งยกชายเสื้อปิดจมูกไว้เธอกวาดตามองไปรอบๆเห็นหีบไม้เก่าใบใหญ่ ตั้งอยู่มุมห้องใบหีบถูกคลุม ด้วยผ้าขาวที่เปื้อนดำจนไม่เห็นสีเดิม เธอเอื้อมมือไปดึงผ้าออกหัวใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผลแล้วจึงเปิดฝาหีบออกด้วยความระมัดระวัง กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นของอะไรบางอย่างที่คล้ายสมุนไพรแห้งตีขึ้นจมูกทันที ข้างในมีผ้าสบายเก่าๆซ้อนทับกันอยู่หลายผืนมีกล่องไม้ขนาดเล็กวางอยู่มุมหนึ่งของหีบ แป้งเปิดกล่องไม้นั้นพบกำไลทองวงหนึ่งวางอยู่บนผ้ากำมะหยี่สีแดงซีด มันไม่ใช่ทองใหม่แวววาวแต่เป็นทองเก่า ที่มีลวดลายโบราณแป้งจำมันได้ ยายเคยใส่มันตอนเธอเล็กๆตอนที่ยังนั่งตักยายได้สบาย ตอนนั้นยายเคยเล่าเรื่องให้ฟังด้วยเสียงแผ่วเบาเหมือนกลัวใครจะได้ยินกำไลวงนี้ช่วยให้ยายรอดจากของ แป้งจำได้แค่นั้นก่อนแม่จะเดินมาขัดบทสนทนาแล้วเปลี่ยนเรื่องไปทันที มือของแป้งยื่นไปแตะกำไลนั้นโดยไม่รู้ตัว ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสเนื้อทองเย็นวาบก็แล่นขึ้นแขนขนลุกซู่ไปทั้งตัว แล้วก็เกิดความรู้สึกประหลาดเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ด้านหลังเธอหายใจแผ่วเบาอยู่ตรงท้ายทอย แป้งกลืนน้ำลายหันขวับกลับไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ห้องทั้งห้องยังเงียบงันเช่นเดิม ทว่าเธอกลับรู้สึกได้ว่ามีกลิ่นน้ำมันมะกรูดจางๆลอยเข้าจมูกกลิ่นประจำตัวของยายอ่อนที่เคยใช้นวดตัวก่อนนอนทุกคืน มือของเธอยังคงถือกำไลไว้แน่นรู้สึกอุ่นที่ฝ่ามือทั้งที่รอบตัวเย็นเยียบ เสียงไม้ลั่นเอียดดังขึ้นอีกครั้งข้างหลัง แป้งพุ่งออกจากห้องทันทีหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเหงื่อผุดเต็มขมับแม้จะไม่มีอะไรไล่ตามมาแต่เธอก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้ อยู่คนเดียว ตั้งแต่แตะกำไลวงนั้นแล้ว เมื่อขึ้นมาถึงบนบ้านแม่ถามว่าไปเล่นที่ไหนมาทำไมเสื้อถึงมีฝุ่นเต็มตัว แป้งไม่ตอบเธอเพียงยิ้มจางๆและกำลังจะเดินเข้าห้องนอน แต่ก่อนปิดประตูเธอเหลือบมองไปยังบันไดที่ลงใต้ถุนแล้ว ก็รู้ตัวว่าเธอลืมวางกำไลคืนไว้ในหีบ ตอนนี้มันยังอยู่ในกระเป๋าเสื้อของเธอ ตั้งแต่คืนที่แป้งได้สัมผัสกำไลทองวงนั้นทุกคืนจึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คืนนี้แป้งนอนหลับไม่สนิทฝันร้ายวงเวียนซ้ำๆเป็นภาพของหญิงสาว ในชุดผ้าถุงสีขาวโบราณผมยาวดำฟูยุ่งเหยิงดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเธอยืนอยู่หน้ากระจกในห้องเก่าที่เหมือนบ้านยาย แป้งเห็นรอยแผลดำที่ข้อมือข้างซ้ายของหญิงสาวรอยนั้นคล้ายกับเงาที่เลือนลางของกำไลทองที่เธอถืออยู่ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังลอดออกมาจากเงาอย่าอย่าให้มันหลุด แป้งพยายามจะขยับปากพูดถามแต่เสียงของเธอกลับกลายเป็นเสียงสะอื้น เมื่อเธอตื่นขึ้นมาหัวใจยังเต้นรัวเหงื่อชื้นตามไรผมและภาพฝันนั้นยังชัดเจนในใจ ในช่วงกลางวันแป้งพยายามบอกแม่ถึงความรู้สึกแปลกๆที่ตามเธอมา แต่แม่กลับทำหน้าเครียดพร้อมตัดบทด้วยคำสั่งที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ แป้งอย่าไปยุ่งเรื่องใต้ถุนอีกนะมันไม่ใช่ที่ของลูก แป้งพยายามสงสัยทำไมแม่ถึงกลัวขนาดนั้น ในวันรุ่งขึ้นแป้งเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่เปลี่ยนไปในบ้าน เวลาผ่านไปเกือบเย็นแล้วแป้งนั่งอ่านหนังสือในห้องแม่เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นเงาคนแก่เดินผ่านหน้ากระจกบานใหญ่ในห้องนั่งเล่นอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อแป้งลุกขึ้นจะตามไปดูเงานั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เสียงเบาๆคล้ายเสียงสวดมนต์ลอยมาจากชั้นล่างแป้งรู้สึกขนลุกและใจสั่น เธอรีบเดินไปที่หน้าต่างแต่ก็ไม่เห็นใครไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงลมพัดผ่าน ค่ำคืนนี้แป้งนั่งเล่นอยู่ในห้องคนเดียวพลันก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆดังมาจากทางประตูห้องใต้ถุน เสียงเคาะนั้นมีจังหวะสม่ำเสมอคล้ายคนพยายามจะเรียกความสนใจ แป้งใจเต้นแรงแต่ก็ไม่กล้าออกไปดู เสียงเคาะหยุดลงแล้วก็เริ่มมีเสียงหายใจดังแผ่วเบาเข้ามาในหูทำให้แป้งต้องเอามือปิดหูด้วยความกลัว แป้งนั่งนิ่งๆจนได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้เบาๆจากทางใต้ถุนบ้าน ยาย ยาย เสียงนั้นแผ่วมากแต่ชัดเจนพอทำให้แป้งรู้สึกเจ็บปวดในอก ย้อนนึกถึงคำเล่าของยายอ่อนตอนยังมีชีวิตที่เคยบอกว่า ยายโดนคุณไสยจนต้องใส่กำไลทองไว้ไม่อย่างนั้นจะโดนเอาไป แป้งนึกไม่ออกว่าหมายความว่าอย่างไรแต่เธอรู้ว่า กำไลวงนี้สำคัญเกินกว่าที่จะมองข้าม คืนต่อไปแป้งพยายามถอดกำไลออกแต่เมื่อมือไปแตะมันรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วแขนเหมือนมีพลังบางอย่างคุ้มครอง กำไลไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับเก่าๆอีกต่อไป มันเป็นประตูสู่เรื่องราวของยายที่ยังไม่ได้จบลง คืนที่สามหลังจากแป้งได้กำไลทองมาเรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นทุกที แป้งนอนหลับตาแล้วแต่กลับรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆคล้ายลำธารเล็กๆอยู่ไม่ไกลจากบ้าน ในฝันนั้นเธอเห็นยายอ่อนในวัยสาวกำลังนั่งริมบ่อน้ำใต้ ต้นตาลใหญ่ริมฝั่งน้ำ เต็มไปด้วยดอกบัวสีขาวและกลิ่นหญ้าสดลอยมาปะทะจมูก ยายอ่อนในฝันของแป้งไม่ได้ยิ้มเหมือนที่เคยเห็นในภาพเก่าๆแต่กลับมีดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความเศร้าและความหวาดกลัว อย่าให้มันรู้ว่าเรามีสิ่งนี้เสียงยายกระซิบพร้อมกับหยิบกำไลทองขึ้นส่องแสงจางๆในมือ แป้งพยายามจะถามว่ามันคืออะไรแต่เสียงในฝันกลับถูกกลืนหายไปในม่านหมอก ทันใดนั้นน้ำในบ่อก็เกิดระลอกคลื่นเหมือนถูกใครขว้างก้อนหินลงไป แต่เมื่อแป้งมองตามน้ำไม่เห็นใครอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า จากนั้นภาพในฝันก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ยายอ่อนถูกล้อมด้วยคนหลายคนใบหน้าของพวกเขามีเงาคลุมอยู่ทำให้แป้งเห็นไม่ชัดว่าใครเป็นใคร หนึ่งในนั้นยื่นมือออกมาแตะข้อมือยายอย่างแรง เสียงแหบพร่าดังขึ้นต้องรีบป้องกันไม่งั้นจะสายเกินไป ยายอ่อนพยายามหนีแต่ถูกจับไว้แน่นกำไลทองที่ข้อมือเปล่งแสงสว่างวาบ แป้งสะดุ้งตื่นกลางดึกหัวใจเต้นแรงและหายใจหอบ แสงจากกำไลที่เธอใส่อยู่บนข้อมือรู้สึกเหมือนมีชีวิตช่วยปลุกความทรงจำบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ในม่านเวลาของยาย เช้าวันรุ่งขึ้นแป้งตัดสินใจจะลองหาคำตอบจากแม่ แม่กำไลทองของยายแม่รู้ไหมว่าทำไมยายถึงต้องเก็บมันไว้ใต้ถุนบ้าน แม่หน้าเศร้าก่อนจะถอนหายใจหนัก ฮ่าฮ่า มันเป็นเรื่องที่แม่ไม่เคยอยากพูดยายเคยเจอเหตุการณ์ไม่ดีมีคนในหมู่บ้านกลัวยายเพราะบางอย่างที่ยายทำ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอธิบายแม่ขอร้องว่าอย่าไปยุ่งกับมันอีกเลย แต่แป้งรู้ดีว่ายิ่งแม่ปิดบังมากเท่าไหร่เรื่องราวที่แท้จริงก็ยิ่งน่าค้นหา ตอนเย็นแป้งกลับไปที่ใต้ถุนบ้านค่อยๆเปิดประตูไม้ที่เคยเก็บเป็นความลับ ครั้งนี้เธอไม่ได้กลัวแต่รู้สึกเหมือนถูกดึงดูดอย่างแรง ในความมืดของห้องเก็บของใบหน้าเงาที่คล้ายยายอ่อนค่อยๆปรากฏขึ้นในเงาของผนังไม้ ช่วยยายด้วย เสียงแผ่วเบาดังลอยมาเหมือนเรียกหา แป้งนิ่งเงียบไม่กล้าแม้แต่จะขยับปาก เงานั้นค่อยๆลอยหายไปเหมือนละลายในหมอก แป้งรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบง่าย ฮ่าฮ่า และกำไลทองวงนี้คือกุญแจสู่ความลับที่ถูกซ่อนไว้ตลอดมา หลังจากคืนที่แป้งเห็นเงายายในห้องเก็บของใต้ถุนบ้านเธอกลับไม่สามารถนอนหลับได้อย่างสงบอีกเลย คืนนี้บ้านเงียบกว่าทุกคืนเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเป็นเพียงเสียงเดียวที่แทรกเข้ามา แป้งนั่งจ้องไปที่กำไลทองบนข้อมือที่เงาวาวแสงอ่อนๆดุจว่ามีชีวิตชีวาอยู่ จู่ๆเธอได้ยินเสียงลากเท้าเบาๆจากใต้ถุนบ้าน เสียงนั้นเหมือนคนเดินช้าๆบนพื้นไม้เก่า แป้งใจเต้นแรงแต่คราวนี้เธอไม่หนี เธอเดินลงบันไดไปที่ใต้ถุน พร้อมถือไฟฉายติดมือ แสงไฟฉายส่องไปที่พื้นไม้เก่าพบกับรอยเท้าเปียกน้ำเรียงตัวเป็นทางยาวลึกเข้าไปในมุมมืดของใต้ถุน แป้งก้าวตามรอยเท้านั้นอย่างระมัดระวัง เมื่อไปถึงมุมที่รอยเท้าหยุดอยู่ เธอพบกับกล่องไม้เก่าๆวางอยู่บนพื้น แป้งเปิดกล่องนั้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า ข้างในมีสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่งและดอกไม้แห้งๆที่มีกลิ่นเหม็นอับของเวลานาน แป้งเปิดอ่านสมุดบันทึกและพบว่ามันเป็นบันทึกของยายอ่อน คำเขียนเต็มไปด้วยความกังวลและความหวาดกลัว ยายเขียนถึงคนในหมู่บ้านที่กล่าวหาว่าเธอทำของไม่ดีและพยายามไล่ล่าเธอ ในบันทึกเล่มนั้นยายเล่าว่ากำไลทองนี้ ไม่ใช่แค่เครื่องประดับแต่เป็นสิ่งที่ปกป้องยายจากอำนาจลึกลับที่ตามล่าเธอมาตลอดชีวิต แป้งรู้สึกหนาวสถานเมื่ออ่านประโยคสุดท้ายในสมุด ถ้าวันใดกำไลนี้ถูกถอดออกวิญญาณที่ตามล่าจะกลับมาไม่หยุดหย่อน แป้งเงยหน้ามองไปยังมุมมืดที่รอยเท้าหยุด ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแต่ความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างยังคงจับจ้องเธออยู่ เสียงลมหวิวผ่านใต้ถุนเหมือนพัดผ่านเสียงหายใจแผ่วเบา ช่วยด้วย แป้งรู้ว่าตัวเองต้องหาคำตอบให้ยายอ่อนให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเจออะไรต่อไป คืนสุดท้ายก่อนที่แป้งจะตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง บ้านเงียบสงัดผิดปกติเหมือนไม่มีชีวิตใดๆอยู่ภายใน แป้งนั่งอยู่ในห้องใต้ถุนเปิดสมุดบันทึกของยายอ่านซ้ำอีกครั้ง คำพูดในสมุดบันทึกของยายวนเวียนอยู่ในใจ ถ้ากำไลนี้อยู่กับเจ้าของอย่างระวังวิญญาณจะไม่ทำร้ายใคร แต่คืนนี้แป้งรู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป กำไลทองที่ข้อมือส่องแสงสว่างจ้าราวกับถูกปลุกให้ตื่นขึ้น เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัวเธอ ช่วยยายที ช่วยยายที แป้งลุกขึ้นอย่างรวดเร็วแต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงน่ากลัวมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอ้อนวอน เธอหันไปมองรอบๆใต้ถุนบ้าน เงาร่างเลือนลางของยายอ่อนปรากฏขึ้นชัดเจนกว่าที่เคย ยายยิ้มให้แป้งด้วยน้ำตาแห่งความโล่งใจ แป้งขอบใจที่ไม่ยอมแพ้กับเรื่องนี้ กำไลนี้ไม่ใช่คำสาปแต่เป็นเครื่องเตือนใจ ยายอ่อนพูดเสียงนุ่มนวล มันเตือนว่าความหวาดกลัวและความไม่เข้าใจจากคนอื่น อาจทำให้เราถูกตัดสินผิดโดยไม่มีโอกาสพูด แป้งรู้สึกอบอุ่นในใจ แม่และยายอยากให้หนูรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็นเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนของอดีต ไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายที่จะทำร้ายเรา ยายค่อยๆเลือนหายไปในความเงียบ แป้งถอนหายใจอย่างโล่งใจ เธอรู้แล้วว่าเรื่องราวของยายไม่ได้เต็มไปด้วยคำสาปหรือสิ่งชั่วร้าย แต่เป็นบทเรียนแห่งความรักความกลัวและการยอมรับความจริง ในวันรุ่งขึ้นแป้งเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่ไม่ปฏิเสธแต่เธอร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งใจ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความลับและความกลัว วันนี้กลับเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ แป้งวางกำไลทองไว้บนโต๊ะกลางบ้าน ด้วยรอยยิ้มและความหวังใหม่ที่เบ่งบานในใจ